เรื่อง สิบสี่ วันแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แล้ววันแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันที่สองอาหารเริ่มขาดแคลน วันที่สาม เอาไปซื้อของก็โอเคมีของกิน วันที่สี่ฝนเริ่มตก วันที่ห้า ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ วันที่หก มีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลายล้านคน วันที่เจ็ด เราก็เรียนออนไลน์ปกติ วันที่แปด เราได้ไปซื้อของ มาใช้เพิ่ม วันที่เก้า เราใช้ชีวิตปกติ แต่เราไม่ได้ออกไปไหนเลย และ วันที่สิบ เรา อยู่แต่บ้านเรียนออนไลน์ สิบเอ็ด เรากินแต่แฮมชีส วันที่สิบสองฝนตกอีกแล้ว ที่สิบสามขนมเพียบกินไม่ทัน วันที่สิบสี่สุดท้าย เรากักตัวครบสิบสี่วันไม่มีใครติดโควิด เย้ ให้เสียงภาษาไทยโดยแชมปี้